ข่าวแรกเดี๋ยวอยากจะอัปเดตเรื่องนี้กันหน่อย หลังจากที่มีกลุ่มพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขาไปร้องเรียน อยากจะให้ธกส.เร่งรัดในการแก้ปัญหาเรื่องหนี้ของพวกเขานะครับมีการรวมตัวกันด้วยนะฮะเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะครับ100 กว่าคนเลยนะฮะ
ค่ะ
มาจากหลายจังหวัดเลยราชบุรีสุพรรณบุรี หรือว่าเป็นกลุ่มเกษตรกรก้าวหน้าอันนี้กลุ่มเนี่ยจากสระบุรีนะครับเขาไปปักหลักชุมนุมอยู่ด้านหน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสนะฮะสิ่งที่เขาเรียกร้องสิ่งที่พวกเขาต้องการเนี่ยคืออยากจะให้ธกส.ดำเนินการแก้ปัญหาหนี้สิน ซึ่งเกิดจากความล้มเหลวของโครงการเกษตรกรพันธุ์ใหม่เขาก็เร่งรัดอยากให้แก้ด้วยความรวดเร็วนะครับหลังจากที่กลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ติดตามความคืบหน้าในการแก้ปัญหาที่ค้างคามากว่า 3 ปีแล้วนะครับ โดยกลุ่มตัวแทนของชาวบ้านเนี่ยเขาขอให้ธกส.เนี่ย มีความชัดเจนในกรอบระยะเวลาการแก้ปัญหาหนี้สินตามมติของบอร์ดธกส.คือบอร์ดธกส.เนี่ยเขามีมติออกมาแล้วนะฮะเป็นการประชุมครั้งที่ 9 ในปี 53 นู่นเลยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งประชุมเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2553 11 ปีก่อนเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมฮะซึ่งที่ประชุมครั้งนั้นเนี่ยเห็นชอบให้ธกส.ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ด้วยการลดเงินต้นบางส่วนลดดอกเบี้ยค้างทั้งหมดและงดคิดดอกเบี้ยใหม่ด้วยนะครับคือเอาเป็นว่าเงินต้นเนี่ยให้เหลือรายละ 130,000 บาทจากยอดหนี้เดิมที่มีอยู่กันประมาณรายละกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็นำมาขยายระยะเวลาการชำระหนี้ไม่เกิน 9 ปี 9 ปีนี่ขึ้นอยู่กับศักยภาพของลูกค้านะครับแล้วก็งดคิดดอกเบี้ยที่เกิดใหม่ด้วยโดยใช้หลักประกันจำนองเดิมนั่นแหละและอนุญาตให้เกษตรกรเนี่ยเขาสามารถไถ่ถอนที่ดินหลักประกันจำนองได้เมื่อจ่ายหนี้ครบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนายสิริชัยหวังสุขเกษมผู้ช่วยผู้จัดการธกส.ก็รับปากต่อตัวแทนเกษตรกรว่าธกส.จะเร่งออกหนังสือนำเสนอต่อกระทรวงการคลังเพื่อพิจารณาอนุมัติการจำหน่ายหนี้เงินกู้นะฮะในส่วนที่ธกส.ลดหนี้ให้แก่เกษตรกรที่เป็นหนี้ศูนย์นะครับโดยขอยกเว้นการดำเนินการตามกฎกระทรวง เป็นกฎกระทรวงการคลังฉบับที่ 186 นะครับแล้วก็ขออนุมัติให้ธกส.เนี่ยปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้แก่เกษตรกรเดี๋ยวเราฟังเสียงของตัวแทนกลุ่มเกษตรกรที่พูดถึงประเด็นนี้กันหน่อยครับ
มาชุมนุมที่นี่นะครับที่เรามากันเนี่ยก็เป็นเรื่องเดิมๆก็คือเรื่องปัญหาปากท้องเรื่องสำคัญก็คือคนทั้งหมดที่มาอยู่ที่เนี่ยนะครับเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้การบริการกับคนยากคนจน คนที่ไม่มีทางออกกับปัญหาหนี้สินคือชุมนุมครั้งนี้เนื่องจากว่าเราอยู่ภายใต้การคุ้มครองสิทธิ์ของกองทุนฟื้นฟู แล้วก็สิทธิที่เราจะได้รับนี่ก็คือ รัฐโดยกองทุนฟื้นฟูจะช่วยรักษาที่ดินเราไว้ให้ วันนี้ลูกหนี้ทั้งหมดมาขอใช้หนี้คืน ที่เงินต้นเต็มร้อยแต่เราขอเวฟในส่วนของดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นก็เรียนพวกเราทั้งหมดพี่น้องประชาชนทั้งหมดว่าวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ มันเป็นต้นเงินที่เหลือมันเป็นดอกเบี้ยทั้งหมดเพราะต้นเงินเนี่ยมันถูกพับและก็ถูกให้กู้ใหม่กู้เพิ่มทุกปีทุกปีโดยการกู้เพิ่มเนี่ยเราไม่ได้เงินไปแต่เราได้กู้บัญชีใหม่จากเอาต้น กับดอกเบี้ยมาให้เรากู้ใหม่แล้วก็ไปปิดบัญชีเดิมที่มีต้นกับดอกเบี้ยซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเดิมมันคิดดอกไม่ได้จากที่ได้เห็นก็คือกู้จาก 40,000 วันนี้มันกลายเป็น 600,000 ก็มีครับแต่ดอกมันไม่ลดก็เหตุเพราะว่าเจ้าหนี้เนี่ยได้กำหนดไว้ในตัวสัญญาว่าการที่เราส่งหนี้ คืนตามสัญญาเนี่ยถ้าเราส่งแล้วมันไม่สามารถเหลื่อมเข้าไปในเงินต้นได้ไม่มีสิทธิ์ตัดเงินต้นก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรคนยากคนจน